ไครอสโดน nerf เล่นไม่ได้แล้ว nerf แล้วเล่นแทบไม่ได้ ไม่โกงเหมือนเมื่อก่อนแล้วจริงหรือไม่ไปดู ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้พบเจอกับผมในเกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครไครอสนะครับที่ โดน nerf nerf แทบเล่นไม่ได้เลย ก็กดมาที่เพจหน้าแล้วก็กดดูเหมือนเดิมเกี่ยวกับตัวละครนะ นี่ทุกคนก็จะเห็นตัวละครไครอสนั่นโดน nerf จากหนึ่งร้อยจะ เจาะเกาะหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ โคตร โอ้ nerf แบบนี้ มึง nerf ให้สุดไปเลยนะ ถ้า nerf แบบนี้ และให้ผมเดานะ มันน่าจะโดน nerf อีกนะสำหรับตัวละครไครอสตัวนี้นะ เพราะว่า แม่งโกงชิบหายโกงขนาดที่ว่าผมเนี่ยยังเกลียดเลยนะ ตอนโดนไอ้ skill ไครอสเนี่ยผมยังเกลียดเลย เออ ในเมื่อมันโดน nerf แล้ว
Balance, the key to true strength,
ก็ เราจะมาอ่าน skill นะ เหมือนเดิมนะ
is what I've been looking for within this storm.
skill ไครอสเนี่ยมันจะ ตอนแรกมันจะอยู่ในโหมดป้องกันคือฟื้นฟู อี พี ให้ครบ สองร้อย นะพอ อี พี ของคุณครบ สองร้อย แล้วนะ มันก็จะเข้าในโหมดทำลายและจะสร้างความเสียหายต่อเกราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดิมทีมี หนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ไม่รู้เล่นไม่ได้อีกไหมนะ เขา nerf เขา nerf จนกว่าไครอสแม่งจะเป็นตัวกังๆแบบว่า nerf แล้ว nerf อีกจนเล่นไม่ได้เลยอะไม่รู้จะมีคนเล่นอยู่ไหมสมัยนี้ แต่ถึงเขาจะ nerf แค่ไหน ผมก็จะยังกลับมาเล่นไครอสอยู่ เพราะว่า มันเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลย ไปเราจะไปทดลองกันนะว่า nerf แล้ว มันจะเล่นไม่ได้จริงหรือไม่ไปดู มา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย เราก็จะไปดูในโหมด สี่ วี สี่ เลยนะ แต่ถ้า ก่อนจะไป ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าคุณเนี่ยชอบไครอสหรือเกลียดมันนะ เออโอเค ไปเลยเราไปลุยกันเลย แบบอัตวันสุดรัก ชอบมั้งนะ ไป เราไปลุยกันเลย มาดูดิ ไครอสแม่งรอรอรอแป๊บรอ อี พี เต็ม เกมนี้เกมแรกๆอาจจะใช้ไม่ได้แต่เกมหลังๆแม่งโคตรโกงเลยอะ อยู่ไหนวะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยอยู่ไหน อยู่ไหนวะ เอาดี เอาด
First blood.
ี เอ้ย มาทางนี้สิโว้ย โอ้ย โอ้ไม่น่าไปเลย กูไม่น่าไปเลย
Double kill.
อืม มา เพื่อการไม่เสียเวลาเราซื้อ อี พี ไปเลยแล้วนี่ซื้อไป นี่ก็จะขึ้นหลอดสีม่วงแบบนี้เลย แล้วก็จะมีออร่าเอฟเฟกต์ตามตัวไคโรสนะ แสดงว่ามันอยู่ในโหมดทำลายล้างเจาะเกาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะนี่ ดูหน้าตามันแม่ง หน้ากะแม่งถ้าถ้าถอดคงจะดีนะ อยากเห็นใบหน้าจังว่ามันจะหล่อขนาดไหน แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้หล่อ เท่าคนดูของเรานะ ไป หล่อเกินครับพี่
ใช้ skill ค้นหา
มาดิ โอ้โห เฮ้ย ชุบได้ครับ ชุบได้ แสดงว่าศัตรูไม่มีเกาะเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อนชุบได้เพื่อน เพื่อนชุบได้
First blood.
ชุบได้ กูบอกว่าชุบได้ เออมาชุบเพื่อนทำดีเพื่อนมึงมาชุบกูก่อนเพื่อน เพื่อนไอ้ โคตร เออทำดี แต่
Double kill.
ตายซะ เฮ้ยไม่มี เออ เอ็กหน้าตาหล่อๆไปนี่หล่อก็เหี้ยแล้ว แม่งหล่อ โอ้ได้ปืนฟรีมาสองกระบอกไม่ต้องซื้อปืนผ่านเลยเรา เราซื้อเกาะนะแล้วก็เฮดไป ตีบัว เพื่อนเขาเล่นปืนไหนวะ อ๋อโทก้อนเราตีบัวโทก้อนไปเลย อ๋อตีบัวไปได้ ตีบัวไปตีบัวเพื่อนไป ไป มึงเจอกูแน่ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้ย เหี้ย
First blood.
เออเยี่ยม
Double kill.
เอาไงเพื่อนเอาไง ชนะได้นะครับห้าสิบ อืมปลอดไปเลยห้าสิบ โอ้ไม่เห็นผลเลยเว้ยน่าจะต้องใช้ปืนไรเฟิลเลยพวกนี้ อ่ะ เอฟ แปดก็ได้ โอ้เกาะเราไม่ต้องใช้มันเจาะเกาะอยู่แล้ว นะมันเจาะเกาะอยู่แล้ว นี่ตัวละครไครอสยังรอรอแบบร้อนๆเข้ามาเละๆไม่โกงชิบหายพอหลังๆนี้เริ่มไม่โกงแล้วเพราะว่ามันเริ่มจะมีการโดน nerf แล้วแล้วผมเชื่อว่าในอนาคตมันจะโดน nerf อีกหนักกว่านี้จนเล่นไม่ได้เออ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เจ็บ โอ้ยเหี้ยแน่จริงอย่าชุบสิวะ โอ้แม่งทำไมเพื่อนกากขนาดนี้
First blood. Double kill.
โอ้ย บักโซ่ โอ้ยที่แพ้เพราะว่าทีมกากไหมวะ
Triple kill.
ทำไมกูเจอทำไมกูสุ่มเจอแต่ทีมกากาเพว่าว่ากูกะเองวะ ขอซ่าก็ได้
ขอของหน่อย
โอ้แม่งกูเจอแต่ทีมกากาเพว่าช่วงนี้ มาดิ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แตกโอ้ย โอ้โห
First blood.
ขี้เสือกเลย
ช่วยด้วย
โอ้ เกลียดชะมัดเลยทีมกากากนี่
ขอบคุณนะ
ไม่ว่าจะไปสายไหนก็กากทั้งนั้น เฮ้ยชนะได้กูให้ห้าสิบ ตา เฮ้ย เออ
Double kill.
ตบมือเลยเอาไปห้าสิบ ดูปืนอะไรดีวะอัพกอซ่ากันนั้น โอเค skill ไครอสทำงานแล้วนะนี่ มีท่าไหน X ได้ไหมวะลองท่านี้ดูนะ X ไปเลยแบบตึงๆนี่ ซูมใกล้ๆ
กำลังไปที่จุดเสบียง
ไปแบบวะ โอ้ อื้อหือหนีไม่พ้นจาก skill เนโร่กู
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แต่
First blood.
ช่วยด้วย
Double kill.
ตายเพราะอะไรวะ เฮ้ย เพื่อน มึงตายเพราะอะไร
ช่วยด้วย
นั่นนะ โอ้ย เฮีย เออ ดวงช่วยมึงว่ะ เออ ไม่แพ้แหละดีนะ อัพอะไรดีวะ กูอัพ เอ ดับเบิลยู ก็ได้ กูนี่ทกูนี่ทำทรง เล่น เอ ดับเบิลยู เออ ทำไมกูต้องทำทรงเล่น เอ ดับเบิลยู ด้วยวะ นะ ไป เอ้ยบัตโถ มาดิวะ
ช่วยด้วย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood.
โห แพ้ โอ้ย กูว่าแพ้ตรงนี้ เออกูว่าแล้ว
Double kill.
อ่ะ พอเขาบอกว่าอย่าไปซีเรียสแล้วก็อย่าไปอินกับเกม แต่กูอินไปแล้วเนี่ยประเด็น เอ่อ จากคลิปแรกๆไม่มีคำหยาบพอมาหลังๆไม่มีแล้วว่ะอ่ะ ก็ตัวละครนี้สรุปได้เลยนะว่า มันโหดนะ แต่โหดในระดับที่ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะ สมัยนี้มันก็ยังโหดอยู่นะ เดี๋ยว ไม่อัปเพจหน้ามันน่าจะโดน nerf อีกนะ เพราะว่า ตัวละตัวละครนี้มันโหดเกินไป แล้วเขาก็กำลังจะ nerf nerf ให้กากลงนะ เล่นแทบก็เล่นไม่ได้เลยนะอ่ะ ส่วนคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดติดตามไปด้วย ว่าเจอกันคลิปหน้า ผมจะทำคลิปอะไรอีกก็รอติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย